สวัสดีค่ะนักเรียน ต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยกับครูแก่นกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีลำนำเรื่องการเดินทางของพลายน้อย ซึ่งเป็นบทเรียนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื้อหาจะเป็นอะไรยังไงนั้นไปติดตามข้อมูลพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประวัติผู้แต่งนะคะ คือพระสุนทรโวหารนามเดิมว่าผู้ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ เป็นกวีสี่สมัยที่มีผลงานหลากหลาย และยังได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์ของประเทศไทย สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการเป็นกวีราชสำนัก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสิ้นรัชกาลได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม 20 ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้ง ในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผลงานที่ประจักษ์เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ เพลงยาวถวายโอวาท และพระอภัยมณีค่ะ สำหรับลักษณะคำประพันธ์ในเรื่องนี้เป็นกลอนเสภาค่ะ เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งซึ่งแต่งขึ้นเพื่อใช้ขับร้อง จึงกำหนดคำที่ไม่แน่นอน มุ่งการขับเสภาเป็นสำคัญ การส่งสัมผัสนอกเหมือนกับกลอนสุภาพ แต่ไม่บังคับหรือห้ามเสียงวรรณยุกต์ และคำตามจำนวนในแต่ละวรรคค่ะ เริ่มต้นเรามาเกริ่นนำเรื่องนะคะของเรื่องนี้กันค่ะ จากเรื่องนะคะ เริ่มกันที่ณลานร่มไม้ในโรงเรียน คุณครูจันฉายได้นำกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟัง มาจัดหน้าแถวหลังเคารพธงชาติ วันนี้สาหร่ายได้รับหน้าที่มานำเสนอวรรณคดี นั่นก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ เกริ่นนำเรื่องด้วยการขับเสภาอย่างไพเราะ และท่องเป็นทำนองเสนาะให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งจะขอเท้าความเดิมเนื้อเรื่องย่อของวรรณคดี ดังนี้ค่ะ เสภาขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีไทยที่เชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี นำเสนอชีวิตของสามัญชน เป็นเรื่องรักสามเศร้า ระหว่างขุนแผนหรือพลายแก้ว นางวันทองหรือนางพิมพิลาไลยและขุนช้างค่ะ และจบด้วยความตายของนางวันทอง ขุนแผนเป็นที่รู้จักกันดีในนามของพระเอกนักรบผู้เก่งกล้าและเจ้าชู้ ส่วนขุนช้างเป็นชายเศรษฐีที่มีนิสัยเจ้าเล่ห์อัปลักษณ์ทั้งรูปร่าง และพฤติกรรม แต่เป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะ ตอนที่นำมาเสนอเล่านะคะ มีชื่อว่ากำเนิดพลายงาม เริ่มแรกในวัยเด็กขุนแผนนางวันทองและขุนช้างเป็นเพื่อนเล่นกันค่ะ ต่อมาเมื่อโตเป็นหนุ่มสาวก็กลายมาเป็นความรัก แต่ที่แย่ก็คือทั้งขุนแผนและขุนช้างหลงรักนางวันทองคนเดียวกัน ต่อมานางวันทองได้แต่งงานกับขุนแผน แต่โชคชะตาก็ผันผวนทำให้นางต้องตกเป็นภรรยาของขุนช้างค่ะ จนวันหนึ่งนะคะขุนแผนมาชิงตัวนางวันทองไปจากขุนช้าง และพากันไปใช้ชีวิตในป่าอย่างยากลำบาก จนนางวันทองได้ตั้งท้องนะคะ ขุนแผนจึงเข้ามอบตัวเพราะมีคดีความและต้องจำคุก ระหว่างนั้นเองค่ะ ขุนช้างจึงมาฉุดนางวันทองไปอีกครั้ง โดยที่ไม่รู้ว่านางวันทองกำลังตั้งท้องของขุนแผนอยู่นะคะ นางวันทองอยู่กับขุนช้างจนท้องแก่จวนจะคลอด และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามเนื้อเรื่องย่อ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามกันนะคะเด็กๆ เริ่มกันที่นางวันทองได้คลอดลูก ขณะที่อยู่กับขุนช้างมาหนึ่งคนนะคะ ชื่อว่าพลายงาม ขุนช้างเข้าใจว่าเป็นลูกของตัวเองมาโดยตลอดนะคะ แต่ในที่สุดเมื่อพลายงามเติบโตจนอายุ 9 ขวบ พลายงามมีหน้าตาเหมือนขุนแผนมาก และนางวันทองยังตั้งชื่อลูกให้คล้ายชื่อเดิมของพ่อขุนแผนด้วย ด้วยความคับแค้นใจค่ะ ขุนช้างจึงคิดแผนหาหนทาง เพื่อที่จะกำจัดพลายงามค่ะ หลังจากคิดอุบายนะคะ ก็เริ่มลงมือค่ะ ขุนช้างพยายามหลอกล่อพลายงามไปฆ่าในป่านะคะ เมื่อสบโอกาสจึงทำร้ายร่างกายพลายงามด้วยการลงมือกระทืบ ทุบตีและทับด้วยขอนไม้ เมื่อพลายงามจะอ้อนวอนขอชีวิตอย่างไร ขุนช้างก็ไม่ปราณีค่ะ ขุนช้างเห็นว่าเอาขอนไม้ทับจนตับแตกตายแล้ว จึงเอาใบไม้มาปกปิดซ่อนศพเอาไว้ ดังบทคำประพันธ์ที่ว่า เห็นลับลี้ที่สงัดขัดเขมรสะบัดเบนเบื้อนเหวี่ยงลงเสียงผลุง ปะแต่ซ้ำตั้มผลางเข้ากลางพุง ถีบกระทุ้งถองทุบเสียงอุบโอย เมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะคะ ขุนช้างก็เดินกลับบ้านแบบสบายตัวไปนะคะ โชคดีของพลายงามค่ะ ที่มีโหงพลายของพ่อขุนแผนมาช่วยเอาไว้นะคะทำให้พลายงามมีชีวิตรอดมาได้ จากนั้นโหงพลายก็ไปเข้าฝันกระซิบบอกเรื่องราวต่างๆ ให้นางวันทองทราบค่ะ เรื่องที่ขุนช้างวางแผนจะฆ่าพลายงาม นางตื่นตกใจนะคะ จึงรีบออกมาตามหาลูกด้วยความห่วงใยและเป็นกังวล จนในที่สุดก็พบพลายงามกำลังร้องไห้นะคะ พลายงามเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง นางจึงบอกความจริงแก่ลูกว่า บิดาที่แท้จริงของลูกก็คือขุนแผนกำลังติดคุกอยู่ และมีย่าชื่อทองประศรีอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีค่ะ จากบทประพันธ์นางวันทองร้องไห้ใจจะขาด โอชาตินี้มีกรรมจะทำไฉน แล้วเล่าความตามจริงทุกสิ่งไป เจ้ามิใช่ลูกเต้าเขาจึงชัง พลายงามนะคะ คงจะอยู่ร่วมกับมารดาต่อไปไม่ได้แล้ว และเพื่อไม่ให้ขุนช้างรู้ค่ะ วันทองจึงตัดสินใจพาพลายงามไปฝากไว้กับสมภารที่ชื่อขรัวนาค คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่พลายงามอยู่ห่างบ้านห่างแม่ ทั้งใจยังหวั่นหวาดกับเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น สุดท้ายในวันรุ่งขึ้น นางวันทองจึงแอบไปส่งพลายงาม ให้ไปอยู่กับย่าที่เมืองกาญจนบุรีค่ะ เรามาฟังบทเด่นกันนะคะ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ ซึ่งก่อนออกเดินทางนะคะ นางวันทองและพลายงามกอดคอร้องไห้ล่ำลากัน ด้วยความรักและความเป็นห่วงแสนจับใจ นางสั่งสอนอำนวยพรให้พลายงาม เดินทางไปหาย่าโดยปลอดภัย และขอให้พลายงามนั้น จงตั้งใจเล่าเรียน เพื่ออนาคตที่ดีในภายภาคหน้าค่ะ ซึ่งพลายงามก็เริ่มออกเดินทางนะคะ เมื่อถึงเมืองกาญจนบุรีบ้านย่าทองประสีมีมะยมหวานที่เด็กๆมักจะแอบขโมยอยู่สม่ำเสมอ และนางทองประสีจะคอยจับเสมอเช่นกัน พลายงามจึงออกอุบายให้เด็กเหล่านั้น เป็นมัคคุเทศก์นำทางไปขึ้นต้นมะยม เพื่อหวังที่จะพบย่าค่ะ ในที่สุดทองประสีก็ลงมาจากเรือน ไล่เด็กกระจุย ตีไม่เว้นว่าลูกเต้าเหล่าใคร แม้พลายงามจะบอกว่าเป็นหลานมาจากสุพรรณบุรี ย่าก็ไม่ฟังเสียงค่ะ พลายงามกระโดดลงมาจากต้นมะยม แล้วมาก้มกราบเท้าย่านะคะ ก็ไม่วายโดนกระบองของนางทองประสีตีเอา แต่สุดท้ายเมื่อนางทองประสีทราบความแน่ชัด ว่าพลายงามเป็นหลานของตนจริง ก็พาขึ้นเรือนไปอาบน้ำอาบท่า หาข้าวหาปลาให้ทาน แล้วฝนไพลทาแผลให้กับหลานด้วยความรักค่ะ และนี่ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องย่อ การเดินทางของพลายน้อยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ ไปติดตามข้อมูลแบบฝึกหัดของเรากันเลยค่ะ แบบฝึกหัดคำถามท้ายบทของเราจะมีด้วยกันอยู่ 6 ข้อนะคะ ให้นักเรียนกดหยุดและจดแบบฝึกหัดแต่ละข้อลงสมุดไปนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจอะไรสามารถสอบถามครูแก่นมาได้นะคะ และหวังว่านักเรียนของคุณครูคงจะหมั่นทบทวนบทเรียนสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคาบเรียนภาษาไทยกับครูแก่น วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ